สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ BC-BAT Online Class สื่อการเรียนการสอนของวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อนางสาวพัชนกพรหมจาดเรียกว่าครูนกก็ได้ค่ะ โดยวันนี้นะคะ วิชาชีพที่ครูนกสอนนะคะ จะเป็นเรื่องของการทำ wall plant หรือสวนแนวตั้ง ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำมาจากต้นไม้ประดิษฐ์นั่นเอง และแน่นอนค่ะ วันนี้ครูนกไม่ได้มาคนเดียวนะคะ สวัสดีค่ะพี่นัทค่ะ วันนี้พี่นัทก็จะมาเป็นผู้ช่วยครูนกนะคะ ในการช่วยสอน wall plant แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันเลยค่ะค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เราก็จะมาต้องดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อน ซึ่งวันนี้คุณนกก็จะแบ่งวัสดุอุปกรณ์แบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นตัวที่เราจะต้องทำฉากตัวนี้นะคะ หรือว่าตัว wall plant นั่นเองนะคะ ตัวผนังที่เราจะใช้ตัวต้นไม้เราเนี่ยไปประดับปักนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบหรือวัสดุอะไรบ้าง ลำดับแรกก็จะเป็นโฟมนะคะ วันนี้คุณนกเลือกใช้โฟมที่มีความหนานะคะ ประมาณสองนิ้วนะคะ ในการใช้แล้วก็อันที่สองนะคะก็จะเป็นหญ้าตีนเป็ดนะคะ อันนี้คุณนกจะใช้เป็นเบอร์สองศูนย์แปดนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหญ้าแผ่นสำเร็จรูปมาเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตาข่ายลวดนะคะ ตาข่ายลวด แล้วก็ตัวสำหรับยึดนะคะ ตัวหญ้าเรากับตัวโฟม แล้วก็ตาข่ายเนี่ย คุณนกก็จะใช้เป็นสาย cable tie นะคะ สาย cable tie มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาใส่ก็จะล็อกได้สามสี่อย่างนี้นะคะ ก็จะทำเสร็จออกมาเนี่ยก็จะเป็นฉากประมาณนี้ รบกวนพี่นัทหยิบให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นตาข่ายด้านหลังนะคะ แล้วก็ประกบด้วยโฟมแล้วก็หญ้าข้างหน้านะคะทำให้เสร็จเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีวิธีการสอนทำด้วยนะค่ะ แล้วก็กลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของตัวต้นไม้ประดิษฐ์นั่นแหละค่ะ ซึ่งต้นไม้ประดิษฐ์คุณนกก็จะแยกออกเป็นสองกลุ่มย่อยนะคะ กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกก็จะเป็นต้นไม้หลักนะคะ ซึ่งต้นไม้หลักคุณนกก็จะใช้ต้นไม้สามชนิดวันนี้นะคะ ต้นแรกก็จะเป็นต้นเฟิร์นป่านะคะ คุณนกจะเลือกเป็นเฟิร์นป่าใบใหญ่นะคะ วันนี้ค่ะ พอเราได้มาก็จะจัดเป็นพุ่มให้เรียบร้อยนะคะ ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองจะเป็น มอนสเตล่านะคะนี่คุณนกเลือกใช้เป็นเบอร์สามนะคะลักษณะก็เหมือนที่ถ้าเราเรียกก็จะเป็นต้นพลูแฉกอะค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งแล้วก็ ต้นไม้หลักตัวสุดท้ายนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นปรกนั่นเองนะคะต้นปรกนะคะ โอเค ส่วนลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นกลุ่มต้นไม้เล็กนะคะกลุ่มต้นไม้เล็กวันนี้ใช้สำหรับการแทรกนะคะก็คุณนกจะเลือกเป็นต้นไม้ตระกูลบอนนะคะก็จะมีต้นแรกนะคะจะเป็นบอนเขียวนะคะบอนเขียวเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นต่อไปนะคะจะเป็นบอนรามาลายนะคะก็จะมีคาดสีขาวๆแล้วก็บอนอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นบอนแดงนะคะต้นบอนแดงนะคะคุณนกก็จะเลือกสามตระกูลบอนนี้มาใช้ในการประกอบทำต้นแทรก และอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มต้นไม้แทรกเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะเป็นตระกูลช่อแขวนนะคะช่อแขวนตัวแรกเนี่ยคุณนกก็จะเลือกเป็นหางนกยุงนะคะหางนกยุงมา อันนี้คุณนกเลือกเป็นหางยุงเบอร์สามนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นต้นเคราฤาษีขาวนะคะก็จะอยู่ในกลุ่มของต้นไม้แทรกแต่เป็นช่อแขวนนั่นเอง อ่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะมันจะต้องมีการตัดใช่ไหมนะคะเราก็จะเป็นอุปกรณ์สองอย่างหลักๆก็จะเป็นกรรไกรนะคะแล้วก็ครีมตัดลวดนะคะประมาณนี้แล้วก็อย่าลืม เวลาปักนะคะจะให้ต้นไม้มันอยู่ทนได้ใช่ไหมคงทนนะคะในกำแพงของเราเนี่ยก็อย่าลืมกาวด้วยนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าต้องทำอย่างไรโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือทำนะคะแล้วก็จะได้วอลแพนสวยๆแบบนี้อย่างไรนั้นลำดับต่อไปเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ และในลำดับต่อมานะคะเราจะมาดูวิธีการทำกันค่ะซึ่งขั้นตอนแรกนะคะเมื่อกี้ต้นไม้ที่เราได้มาไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หลักหรือว่าต้นไม้ตัวแทรกของเรานะคะต้นไม้เล็กๆเนี่ยก่อนอื่นที่เราจะทำการปักลงไปเราก็ต้องจัดทรงให้เรียบเนาะทรงให้มันดูแบบเหมือนจริงนะคะก็อาจจะคลี่ตัว พวกกิ่งก้านออกมานะคะให้มีลักษณะแบบเหมือนของจริงเนาะผิวไหวได้อะไรอย่างนี้นะคะก็จัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ปรับ ทรงตามที่เราต้องการได้เลยนะคะอยากจะให้บานแค่ไหนอย่างเช่นตอนนี้ค่ะใบเฟิร์นเงี้ยค่ะหญ้าเฟิร์นเงี้ยก็สามารถคลี่ใบออกมานะคะให้มีลักษณะเหมือนเป็นพุ่มนะคะเหมือนลักษณะของจริงได้เลยนะคะ ค่ะก็ลำดับแรกเนาะเดี๋ยวเราจะต้องทำการปักต้นไม้หลักก่อนนะคะซึ่งต้นไม้หลักเมื่อกี้คุณนกบอกไปแล้วมีสามตัวด้วยกันสามชนิดนะคะโดยเวลาปักอย่าลืมเทคนิคค่ะก็คือต้องจิ้ม กาวก่อนนะคะที่โคนต้นเพื่อพอเราปักเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวกาวก็จะได้แน่นกับตัวโฟมข้างในต้นไม้ใหญ่ต้นแรกนะคะที่คุณนกอยากจะแนะนำนะคะคือปักต้นที่มีลักษณะเป็นพุ่มนะก็จะเลือกต้นนะคะเฟิร์นป่านะคะ ก็จะปักในระดับของสายตาต้นไม้หลักเนี่ยเราจะใช้เป็นแนวเฉียงนะคะก็จะเริ่มปักจากข้างบนก่อน นะคะโอเค แล้วก็ตามด้วยต้นหลักตัวที่สองนะคะต้นไม้หลักตัวที่สองเป็นพุ่มเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือต้นมอนสเตล่านะคะหรือว่าผู้แฉกนั่นเอง เราจะเป็นลักษณะที่ปักเป็นแนวทะแยงนะคะ ก็จะต้องดูความเหมาะสมนะคะของสวนวันนี้ ซึ่งต้นมอนสเตล่านะคะ วันนี้ที่คุณนกเลือกมาเนี่ยจะมีความสูงลักษณะประมาณแค่ห้าสิบเซนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์สามเนาะหรือจะใช้เบอร์สองก็ได้นะคะอันนี้ก็เลือกมาเป็นเบอร์สามนะคะ ก็ปักพุ่มแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวที่สามต้นไม้หลักนะคะ ที่เราจะลงนะคะ ก็จะเป็น ต้นปรกเนาะนะคะ เป็นปักเป็นตัวหลักกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย wall plant นะคะที่ มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะคะ ที่จริงนะคะ wall plant หรือว่าเราเรียกอีกชื่อหนึ่งเป็นทางการคือ Vertical Garden นะคะสวนแนวตั้งนะคะ เดิมทีเนี่ยก็มาจากนักพฤกษศาสตร์ท่านหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Patrick นะคะ โดยท่านเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบไปสำรวจป่าเนาะวันหนึ่งอะค่ะก็คงแบบไปได้แรงบันดาลใจนะคะ ไปเจอต้นไม้ตามธรรมชาติอะค่ะขึ้นตามโขดหินอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเกิดแรงบันดาลใจว่า อยากจะนำกลับมา ทำเป็นที่บ้านขึ้นตามกำแพงบ้านได้ไหมตามตึกบ้านตัวเองได้ไหมอะค่ะก็เลยเป็นท่านแรกเลยนะคะ ที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นผู้บุกเบิกก็ได้เนาะนะคะ ประมาณนี้ค่ะลำดับต่อไปพอเราปักต้นหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะทำการปักนะคะตัวใบแทรก ซึ่งจะเป็นต้นไม้ชนิดเล็ก หรือก็ต้นไม้แบบแขวนนะคะ อันนี้คุณนกก็จะให้เริ่มจากต้นบอนแดงนะคะ แทรกเข้าไป เวลาเราปักอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หลัก หรือว่าต้นใบแทรกก็ตามนะคะ เราจะอย่าลืมจุ่มกาวด้วยนะคะ ปักเข้าไปจะได้เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวต้นไม้ให้ยึดติดกับตัว wall plant ของเราได้ แล้วก็ได้อยู่ได้นานด้วย อันนี้พี่นาก็กำลังปักต้นบอนแดงใช่ไหมคะ ให้เป็นตัวแทรกตัวแรกนะคะ อ่า โอเค ลักษณะแนวจะเห็นว่าเราจะต้องมีแนวในการปักนะคะ วันนี้คุณนกก็จะออกแบบมาในเรื่องของการปักแบบแนวเฉียงนะคะ เพื่อจะได้ดู ค่อนข้างจะ เป็นแนวได้ง่ายนะคะ ที่จริงเราสามารถปรับเป็นแนวอื่นก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ความแบบความชอบเลยนะคะ แต่วันนี้ก็เป็นเทคนิคการปักแบบแนวเฉียงนะคะ ตั้งแนวให้เรียบร้อยค่ะ ก็ใช้ระดับสายตา ตัวที่สองก็จะเป็นบอนเขียวนะคะ ที่เราจะเล่นเป็นใบแทรก แล้วก็สวนแนวตั้งเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นที่นิยมนะคะ เป็นที่นิยมในแถบของตะวันตกนะคะ ประเทศที่นิยมบ่อยๆก็จะเป็นพวกฝรั่งเศส แคนาดา สหรัฐอะไรเงี้ยค่ะ ที่จริงมีมานานแล้วนะคะในการจัด แล้วก็ของเอเชียเราก็มีนะคะ ในแถบเอเชียเราเนี่ยก็ประเทศที่เห็นได้ บ่อยๆเลยก็คือน่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็นิยมที่จะทำตัวสวนแนวตั้งเนี่ย แต่อันนั้นเขาก็จะเอาเป็นต้นไม้จริงเลยใช่ไหมปลูกตามตึกตามกำแพงอะไรเงี้ยค่ะ แต่เพื่อการดูแลรักษาที่สะดวกของเรานะคะ ก็คุณนุกก็เลยวันนี้เอาเป็นต้นไม้ประดิษฐ์แทนนะคะ ซึ่งก็ทำได้ดีไซน์ออกมาไม่ยากเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ใบแทรกตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นบอนครามาลายนะคะ ก็จะปักตามแนวที่เราระดับสายตาเราเหมือนกันนะคะ แต่ก็คงอยู่ในแนวเฉียงนะคะ ที่เราออกแบบไว้ เวลาปักเข้าไปนะคะ ก็อย่าลืมจัดทรงใบไม้ด้วยนะคะ ให้มันแบบเหมือนกับธรรมชาติมากที่สุดนะ เหมือนกับธรรมชาติมากที่สุด เราจะได้รู้สึกแบบเห็นเหมือนอยู่ตามข้างทางธรรมชาตินะคะ จริงๆเลย แล้วก็น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวแทรกเหมือนกันนะคะ เป็นใบแทรกแต่ว่าเป็นใบแทรกชนิด ช่อแขวนนะคะ ตัวแรกคุณนกก็จะให้แทรกในส่วนของ นะคะ รือสีขาว เข้ารือสีขาวนะคะ โอเค แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ช่อแขวนเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะเป็น หางนกยุงนะคะ หางนกยุง อย่าลืมนะก่อนปักทุกครั้งนะคะ ต้นไม้ทุกชนิดอย่าลืมจุ่มกาวด้วย เพราะเดี๋ยวมันจะได้เพิ่มความ มั่นคงนะคะ แล้วก็ความคงทนให้กับสวนของเรา ซึ่งสวนแนวตั้งตรงนี้นะคะ พอเราทำขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยเอาจริงๆเราสามารถไปประดับตกแต่งนอกจากที่พักอาศัยได้นะ แล้วก็ไปพักไปประดับตกแต่งแบบร้านค้าเราก็ได้นะคะ เช่นที่เราเห็นบ่อยๆก็จะเป็นพวกร้านคาเฟ่ใช่ไหมคะ ร้านกาแฟอะไรเงี้ย มันก็จะมีในส่วนของโซนที่จะแบบให้ลูกค้านั่งใช่ไหมคะ แล้วก็มีส่วนตัว wall plant เนี่ยประดับตกแต่ง ก็เพิ่มอรรถรส อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้ก็พี่นัทนะคะก็ได้ทำการ แสดงสาธิตการทำ wall plant นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลงต้นไม้หลักนะคะ ต้นไม้แทรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แทรกแบบเล็ก ต้นช่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราทำแบบนี้หลายๆฉากเข้าใช่ไหมคะ เราก็สามารถเอามาต่อประกบ แล้วก็สร้างเป็นกำแพง wall plant ประดับได้เลยค่ะ อ่า เป็นไงบ้างคะ เรียบร้อยแล้ว นั้นเดี๋ยวลำดับต่อไปคุณนกจะสรุปให้อีกรอบนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีการทำ wall plant ของเราไม่ได้ยากเลยงั้นนี้นะคะ ในส่วนของโครงการดีๆจากฟิตอิตจิตอาสาของวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพในเรื่องของการสอนการทำ wall plant นะคะ พอเราได้ wall plant สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอามาต่อกัน แล้วก็ถ้าได้เยอะๆเนี่ยมันจะก็จะสวยงาม เอาไปประดับตกแต่งที่พักอาศัยก็ได้ หรืออยากจะสร้างบรรยากาศในธุรกิจหรือร้านค้าของเราได้เลยนะคะ ก็สุดท้ายแล้วนะคะ หวังว่าวิชาชีพที่วันนี้ทางครูนกนะคะ ได้สอนเรื่องของการทำ wall plant เนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชม สามารถนำไปสร้างรายได้ได้นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ BC-BAT Online Class ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นัทค่ะ